จุกคอ
อ้าวหันหลังไปหันหลังไป หันหลังไปหันหลังไป
ไปทางนู้นใช่ไหม
ยืดไปเคาะไม่ได้ไปข้างหน้าเลยดีแล้ว อ่าดีแล้วเคาะนะ
โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นตัวแล้วเดี๋ยวให้
เอ้าใช่มาใช่มาใช่มา อ้าวเดินไปเลยเดินไปเลย ง่ายลงยัง
ก็ความร้อนที่อยู่ตรงเนี้ยมันจะเบาลง
แป๊บหนึ่ง
มันจะเบาลงอะค่ะจากร้อน ร้อนระดับตอนนี้ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณเอ่อสักสามสิบลดลงมา
ศูนย์ถึงร้อยร่างกายดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ร่างกายคือร่างกายไม่ได้ไม่ได้เจ็บอะไรมากแต่มีอาการแค่
ที่เราเป็นไง
แค่ตอนนี้
เราพูดถึงว่าภาพรวมที่เราเป็นน่ะ
ภาพรวมคือก็ประมาณ
เออหมายถึงว่าตอนแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเป็นที่คอถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
และมันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ดีขึ้นก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ
เออมันก็ไปทำบุญเพิ่มไงพี่
เอ่อคือ ความความร้อนตรงที่เป็นอยู่แล้วการที่มันจุกอยู่ที่คอเนี่ย มันเหมือนไม่จุก
ก็มันโดนขับออกแล้วไงพี่เข้าใจความหมายไหม
เออมันลดลง ค่ะค่ะ
ทีนี้พี่ต้องไปทำบุญเพิ่มวัดไหนก็ได้
ค่ะ
เอาใกล้ๆบ้านเราเนี่ยน่ะไปทำสักกี่บาทเนี่ย สามร้อยก็ได้นะ
ค่ะ
เออผมจะสื่อให้ไง
ได้
บางคนก็สามร้อยสองร้อยร้อยหนึ่งแล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนหรอก
ทำทีเดียวเลยใช่ไหม
เออรีบทำรีบทำอุทิศเจ้ากรรมทั้งหมดนะ
ค่ะ
เออเราช่วยฟรีอยู่แล้วเอ้าโชคดีนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้ามาไหว้นี่ขอพรนั่นพ่อ
กลับนะคะ
โชคดีค่ะ
ร่ำรวยหนู ป๋ามา